안녕ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อิ่มก็อยู่กันที่ชั้น 3 นะคะของสยาม Discovery ค่ะ วันนี้นะคะ อิ่มก็จะพาทุกคนมาทำรามยอนเกาหลี DIY นะคะ ที่ Boggle Boggle K-Ramyun Pop up Store ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ ภายใน Pop Up Store ของเราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายให้เล่นด้วยนะคะจะเปลี่ยนไปแต่ละอาทิตย์นะคะ ใครที่เล่นกิจกรรมก็ลุ้นรับของรางวัลไปเลยค่ะ นอกจากรามยอนนะคะ ก็ยังมีของที่ระลึกด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นหม้อต้มรามยอนนะคะ ที่คนเกาหลีนะคะ ใช้ต้มรามยอนกันนะคะทุกคนเหมือนในซีรีส์เกาหลีเลยอะยังมีของที่ระลึกอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกรามยอนที่เราจะไปกินกันในวันนี้ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้อิ่มก็ได้เลือกรามยอน2แบบที่อิ่มอยากกินแล้วนะคะ อันแรกเลยนะคะ เช่นรามยอนกิมจิเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำนะคะรสกิมจิค่ะ และอีกอันนึงเช่น stir fry นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรามยอนแบบแห้งนะคะทุกคน นี่เลยเป็น2รสนี้นะคะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงโซนเลือกท็อปปิ้งกันแล้วนะคะ คือคนเกาหลีเนี่ยเวลาเขากินรามยอนนะคะ เขาก็จะชอบใส่ท็อปปิ้งมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาตามรอยเนี่ยเราก็พลาดไม่ได้นะคะ ไปเลือกท็อปปิ้งกันเลยค่ะ มันดูนะคะหรือว่าเกี๊ยวเกาหลีชีสแล้วก็จะเป็นต๊อกนะคะ3อย่างใส่ในรามยอนน้ำนะคะ stir fry นะคะทุกคนเราก็จะใส่เป็นเบคอนนั่นเอง แต่ว่าการเลือกท็อปปิ้งเนี่ยทุกคนเวลามาเลือกไม่ต้อง fix ตามอิ่มก็ได้นะ ทุกคนสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ ไม่มีสูตรลงตัวเนาะไปเริ่มทำรามยอนเกาหลี DIY กันเลยค่ะ โซนนี้นั่นเองค่ะที่เราจะมาทำรามยอนเกาหลี DIY กัน มาค่ะ ก็ได้เวลาของเชฟตัวจริง เราก็จะเริ่มจากชินรามยอนกิมจิก่อนเลย นี่คือเครื่องที่เราจะต้มรามยอนกันนะคะ เราต้องใส่ต๊อกลงไปก่อน นี่ แล้วก็ใส่มันดูเกี๊ยวเกาหลีนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ เราก็จะมากดที่เครื่องตรงนี้นะคะ ใครทำอาหารไม่เก่งก็ทำได้นะคะ ง่ายมาก ดูสิ มันเดือดปุดๆเลย น่ากินมาก เราก็จะใส่ชีสปิดท้าย เสร็จแล้ว
ชินรามยอนกิมจินะคะ
ท็อปปิ้งด้วยต๊อกชีสแล้วก็มันดูนั่นเอง
แสดง ชิน stir fry รามยอนแบบแห้งของเรานะคะนี่เลย
แล้วก็ใส่เบคอน
น่าทานมาก รามยอนแบบแห้งของเรานะคะ พร้อมกับท็อปปิ้งเบคอน
ไปเริ่มทานกันเลยค่ะ ได้เวลาลุยค่ะทุกคน นอกจากรามยอนแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งนะคะ อิ่มก็ยังได้สั่งอย่างอื่นเพิ่มเติมมาอีก2อย่างด้วยค่ะทุกคน นั่นก็คือมันดูนะคะ หรือว่าเกี๊ยวเกาหลีนั่นเองนะคะ แล้วก็สั่งเป็นจัมปากุลีนั่นเองนะคะ ทุกคน เราก็จะมาเริ่มจากรามยอนแบบแห้งของเราเลยนะคะ
น่ากินมาก เส้นมันแบบหนึบหนึบรสชาติเข้มข้นมากอร่อยมากดูดิ อิ่มเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งนะ แต่อิ่มมีความรู้สึกว่าเนี่ยกำลังดี แล้วพอมานั่งกินที่ Pop Up Store มีความรู้สึกว่าแบบ
เฮ้ย เหมือนเราอยู่เกาหลีนะ
10 เต็ม 10ไปเลย เมนูแรก สุดยอด
มาต่อกันที่รามยอนแบบน้ำของเรานะคะทุกคน ชินรามยอนกิมจิ
ยืดแบบยืดมากเป็นใครไม่กินเผ็ดกินได้ อันนี้ชิวๆเลย นี่แล้วเราก็ขาดไม่ได้นะ
มันดูนั่นเอง
นุ่มมาก อิ่มว่าสั่งเป็นแบบแห้งหนึ่งแบบน้ำหนึ่งก็ดีนะ เพราะว่ามันอร่อยคนละแบบ อยากกินทั้งสองอย่างอะ
ไปต่อกันด้วย
จัมปากุลีนะคะทุกคน
อันนี้ก็จะท็อปปิ้งเป็นเนื้อนะคะกับไข่
นี่เลยนะคะทุกคน สีมันก็จะเป็นเส้นสีดำแบบนี้เลยนะคะ กลมกล่อมมาก เนื้อกับเส้น ใครมาต้องลองนะเมนูเนี้ยแบบต้องลองจริง สุดยอด
แล้วก็ไปต่อกันที่มันดู
ทอดกันเลยนะคะทุกคน ชิ้นใหญ่มาก แต่ไส้แบบแน่นๆแล้วกรอบมากจริงไส้หมูนะคะทุกคน
ฟิน
ใครชอบกินเกี๊ยวบอกเลยฟินฟินมาก
แล้วก็ลองกินมันดูกับรามยอนบ้างดีกว่านะคะทุกคน
กัดไปหนึ่งคำนะคะ แล้วก็ตามด้วยรามยอนหนึ่งคำ รามยอนแห้งเดียวๆว่าฟินแล้ว พอกินกับมันดูกรอบเข้าไปอีกฟินเข้าไปใหญ่นะคะทุกคน
อร่อยมากวันนี้ก็อิ่มมากเลยนะคะทุกคน ใครที่อยากทำรามยอนอร่อยๆแบบนี้กินนะคะ ก็อย่าลืมมาที่ Boggle Boggle K-Ramyun Pop up Store ที่ชั้น 3 ของสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ รีบมากันนะคะทุกคน เพราะว่างานนี้จัดถึงแค่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ อิ่มก็ขอตัวไปซื้อรามยอนกลับบ้านก่อนนะคะ 안녕 우리 같이 라면 먹을래?